ณ วัดราชรังสรรค์นะครับอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าไตรปัจจัยบริวารกฐินต่างๆนะครับ เพื่อเวียนประทักษิณรอบอุโบสถ ร่วมกันด้วยบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติใจ จากนั้นกัลยาณมิตรตรินภัทรกัลยาณมิตรทิพยรัตน์ตำนานวันและกัลยาณมิตรวดีพรหมกฤตในนามผู้แทนของคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันกล่าวคำถวายผ้ากฐิน จากนั้นได้ร่วมกันถวายกฐินนะครับในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธัมมชโยแด่คณะสงฆ์ ทางด้านพุทธศาสนิกชนนะครับในพื้นที่ก็ถวายผ้าบริวารกฐินต่างๆครับแล้วก็บรรยากาศของการทอดกฐินในปีนี้ถือได้ว่ามีความปลื้มปิติใจในบุญใหญ่ที่ได้ร่วมกันทำได้เห็นการทำความดีร่วมกันนะครับตั้งแต่ระดับผู้นำชุมชน และก็คณะประธานกฐินพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ก็ให้การต้อนรับอย่างดีทีเดียว แสดงให้เห็นถึงการแสดงออกในความสมัครสมานสามัคคีของชาวพุทธนะครับที่ได้ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีครับเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอนุโมทนาบุญนะครับ ไปต่อกันที่ภาพบรรยากาศของการทอดกฐินสามัคคีครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดกลางทุมาวาส อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับ มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานบุญกุศลครั้งนี้เป็นจำนวนมากทีเดียว ในการนี้ครับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมกันถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์ครับบูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธัมมชโย เริ่มต้นนะครับด้วยการตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินครับร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่พบเห็นนะครับริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินในครั้งนี้ จากนั้นนะครับในช่วงเวลาของการทอดกฐินครับมีกัลยาณมิตรชัยสิทธิ์สิริโพในนามผู้แทนของคณะศิษยานุศิษย์นำทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้คณะประธานกฐินผู้แทนคณะศิษย์รวมทั้งพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ให้น้อมถวายผ้ากฐินและปัจจัยบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ บรรยากาศในวันนั้นก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติใจนะครับของพุทธศาสนิกชนเป็นการสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธครับแล้วก็ร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป และการทอดกฐินนี้เองครับก็เป็นการเกื้อกูลพระธรรมวินัยของคณะสงฆ์โดยเฉพาะพระภิกษุนะครับที่จะสามารถคุ้มอาบัติทั้งห้าประการให้แก่พระภิกษุซึ่งก็จะได้รับอานิสงส์นะครับทั้งตัวของผู้ให้คือทายกทายิกา รวมไปถึงผู้รับนั่นก็คือพระภิกษุสงฆ์ด้วยนั่นเองครับ